กราบเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพ กระผมสัมฤทธิ์ แทนทรัพย์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดชัยภูมิพรรคพลังประชารัฐ กระผมต้องขอกราบขอบพระคุณท่านประธาน ที่ได้บรรจุกระทู้ให้กับผมในวันนี้ครับและเช่นเดียวกันครับผมต้องขอกราบขอบพระคุณ ผ่านท่านประธาน ไปยังท่านสินิตเลิศไกร รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ที่ได้เดินทางมาตอบกระทู้ของผมในวันนี้เช่นเดียวกันครับ ท่านประธานที่เคารพครับก่อนที่กับผมจะได้ดำเนินการตามขั้นตอนกระทู้ กับผม ขอเป็นตัวแทนเกษตรกร ได้กล่าวขอบคุณรัฐบาล และท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ ในโครงการประกันรายได้เกษตรกร ที่ได้ดำเนินการต่อเนื่องเป็นปีที่สาม ที่ได้ดูแลพืชทั้งห้าชนิด ซึ่งได้แก่ข้าว ยางพารา ปาล์มน้ำมัน ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์และมันสำปะหลัง ผมต้องนำเรียนนะครับว่าโครงการประกันรายได้เกษตรกร เป็นโครงการที่สร้างความมั่นใจให้กับเกษตรกร วันนี้เกษตรกรมั่นใจ ว่า หากผลผลิตของพวกเขา ราคาตกต่ำในช่วงการเก็บเกี่ยว เขาจะได้รับการ ช่วยเหลือจากรัฐบาล เขาจะได้รับเงินชดเชยจากรัฐบาล และโครงการก็ไม่ได้สลับซับซ้อนอะไร เป็นการโอนเงิน จาก รัฐบาลเข้าบัญชีเกษตรกรโดยตรง ปัญหา ทุจริตคอร์รัปชัน ตัดทิ้งโดยสิ้นเชิงครับ ท่านประธานครับตามที่ผมได้กล่าวไปว่าปีนี้ เป็นปีที่สามของโครงการประกันรายได้เกษตรกร ที่รัฐบาลได้ช่วยเหลือเกษตรกร ด้วยการโอนเงินส่วนต่าง จากราคาที่เกษตรกรขายได้จริง กับราคาเป้าหมายราคาประกันของรัฐบาล ซึ่งได้ ดูแลพืชทั้งห้าชนิดตามที่ผมได้กล่าวไป ซึ่งได้กำหนดราคาเป้าหมายราคาประกันไว้ ดังนี้ครับ สำหรับข้าว ได้กำหนดราคาประกัน ข้าวเปลือกหอมมะลิ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อตัน หอมมะลินอกพื้นที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทต่อตัน ข้าวเหนียว หนึ่งหมื่นสองพัน บาทต่อตัน ข้าวหอมปทุมธานี หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทต่อตัน และข้าวเปลือกเจ้า หนึ่งหมื่น บาทต่อตัน สำหรับยางพาราได้กำหนดราคาเป้าหมาย ไว้ที่ ยางแผ่นดิบ หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม น้ำยางสด ห้าสิบเจ็ด บาทต่อกิโลกรัม และยางก้อนถ้วย ยี่สิบสาม บาทต่อกิโลกรัม สำหรับปั๊มน้ำมัน กำหนดราคาประกันไว้ที่ สี่ บาทต่อกิโลกรัม ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ กำหนดราคาไว้ที่ แปดบาทห้าสิบสตางค์ ต่อกิโลกรัมที่ความชื้นไม่เกิน สิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ และมันสำปะหลังกำหนดราคาประกันไว้ที่ สองบาทห้าสิบสตางค์ ต่อกิโลกรัมที่เชื้อแป้ง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ท่านประธานครับ จากราคาที่ผมได้กล่าวไป เป็นการกำหนดราคา ในโครงการปีแรก ของนโยบายรัฐบาลก็คือปีผลผลิต หกสองทับหกสาม สำหรับในปีที่สองก็คือ หกสามทับหกสี่ ทางรัฐบาลก็ได้กำหนดราคาไว้เช่นเดียวกัน ราคาเดิมกับปีแรก และในปีนี้ครับ เป็นปีที่สามของโครงการ ทางรัฐบาลทางกระทรวงพาณิชย์ก็ได้กำหนดราคาประกันรายได้เกษตรกรที่ราคาเดิม ราคาเดียวกันกับปีแรกและปีที่สอง ซึ่งผมนำเรียนว่าหลักเกณฑ์ในการคำนวณ ราคาประกันรายได้เกษตรกร ส่วนหนึ่งต้องนำต้นทุนที่แท้จริงของเกษตรกรมาคำนวณด้วย ซึ่งแน่นอนครับว่าต้นทุนของเกษตรกรในแต่ละปีไม่เท่ากัน ผมยกตัวอย่างเพื่อให้เห็นภาพชัดเจนนะครับสำหรับปีนี้ ราคาน้ำมัน สูงกว่าปีที่ผ่านมา สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ราคาปุ๋ยเคมี สูงกว่าปีที่ผ่านมา ห้าสิบถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ตามสูตรปุ๋ยเคมีแต่ละสูตร โดยเฉพาะ ปุ๋ยเคมีสูตร สี่สิบหกศูนย์ศูนย์ หรือปุ๋ยยูเรีย ราคาสูงขึ้นจากปีที่ผ่านมาเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำให้ต้นทุนเกษตรกรสูงขึ้นอย่างแน่นอนครับ ครับผมขอตั้งคำถามแรกไปยังท่านรัฐมนตรีผ่านท่านประธานด้วยความเคารพนะครับว่า เพราะเหตุใด กระทรวงพาณิชย์ จึงได้กำหนดราคาเป้าหมายราคาประกันในพืชทั้งห้าชนิด ให้กับเกษตรกร ในราคาเดียวกันทุกปี ใช้หลักเกณฑ์ใดในการกำหนดราคาประกัน เป็นคำถามแรกครับขอบพระคุณครับ
เชิญท่านรัฐมนตรีตอบครับ
กราบเรียน ท่าน ประธานที่เคารพ เพื่อนสมาชิกผู้ทรงเกียรติ กับผมนายสินิตเลิศไกร สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสุราษฎร์ธานีพรรคประชาธิปัตย์ในฐานะ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ ต่อกรณีคำถามของ คุณสัมฤทธิ์ แทนทรัพย์ นั้นเป็นคำถามที่ดีมากนะครับ และเป็นที่สนใจของพี่น้องประชาชน และเป็นที่สนใจของพี่น้องเกษตรกรอยู่ในขณะนี้ ซึ่งคำถามของท่าน เพราะเหตุใด จึงได้กำหนด ราคา ประกันพืชห้าชนิดในราคาเดิมทุกปี อันนี้ครับเราต้องมาดูวัตถุประสงค์ ของการ ดำเนินโครงการประกันรายได้ก่อน ซึ่ง โครงการประกันรายได้นั้นเพื่อป้องกัน ความเสี่ยง และให้เกษตรกรมีรายได้ที่เหมาะสม กับ ราคาต้นทุนการผลิต เพื่อ ไม่ให้เป็นการแทรกแซง กลไก ตลาด ซึ่งการบริหารจัดการภาครัฐ ไม่ต้องรับผิดชอบ ค่าใช้จ่าย เกษตรกร ได้รับการชดเชยส่วนต่าง ระหว่างราคาประกัน กับราคาเกณฑ์กลางอ้างอิง ซึ่งราคาประกันรายได้ที่กำหนด ถือว่าเป็นรายได้ขั้นต่ำ ที่ เกษตรกรควรได้รับ เพื่อให้ประกอบอาชีพ ต่อไปได้อย่างมั่นคง และยั่งยืน ซึ่งหลักเกณฑ์ในการคำนวณนั้น การคำนวณประกันรายได้ ก็มีการประกัน ราคาประกัน เท่ากับราคาต้นทุนการผลิต ราคาต้นทุนการผลิตเอามาจากไหนเอามาจากสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตร และบวกกับค่าขนส่ง และบวกกับกำไร ที่เหมาะสม ผมขอยกตัวอย่างเช่น ข้าว หอมมะลิ ราคาประกันที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ราคาต้นทุน อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยสิบเอ็ด บาท ค่าขนส่ง อยู่ที่ ห้าร้อย สาม บาท เราเอาราคาต้นทุน บวกกับค่าขนส่ง อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน แปดร้อย สิบสี่ บาท ซึ่ง เมื่อบวกกันแล้ว เราคิดว่าจะ ให้พี่น้องเกษตรกร มีกำไรประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่ง จะได้กำไร ประมาณ สามพัน ห้าร้อย สี่สิบสี่ บาท เหล่านี้เป็นต้น หรือ ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นั้น กำหนดราคาประกันอยู่ที่แปดบาทห้าสิบ ซึ่ง ต้นทุนการผลิตอยู่ที่หกบาทยี่สิบแปดสตางค์ ค่าขนส่งสามสิบสตางค์ ค่าขนส่งบวกกับค่า ต้นทุนหกบาทห้าสิบแปดสตางค์ กำไร สามสิบเปอร์เซ็นต์ จะได้ ค่ากำไร หนึ่งบาทเก้าสิบเจ็ดสตางค์ เหล่านี้เป็นต้นครับขอขอบคุณครับ
เชิญคำถามที่สองครับ
กราบเรียนท่านประธานที่เคารพผมสัมฤทธิ์ แทนทรัพย์ จังหวัดชัยภูมิพลังประชารัฐ กับผมต้องขอ กราบขอบพระคุณ ท่านรัฐมนตรีผ่านท่านประธานนะครับที่ได้ ให้คำตอบ ที่ค่อนข้างชัดเจน ผมเชื่อว่าเกษตรกรก็คงจะ พอใจในระดับหนึ่งนะครับ ท่านประธานครับ ตามที่ผมได้นำเรียนไปในเบื้องต้นว่าต้นทุนการผลิตของเกษตรกร ขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของราคาน้ำมันราคาปุ๋ยเคมีราคาเมล็ดพันธุ์ แรงงาน แต่มีเรื่องหนึ่งครับที่เป็นปัจจัยสำคัญ ที่เป็นตัวกำหนดต้นทุนการผลิตของเกษตรกร ก็คือเรื่องของสภาพภูมิอากาศ เรื่องของปริมาณน้ำฝน ที่ไม่เพียงพอ หรืออาจจะมากเกินไปในบางปี ผมยกตัวอย่างอย่างปีนี้ครับ ในหลายพื้นที่ฝนตกต่อเนื่อง น้ำท่วม นาข้าวเสียหาย พืชไร่พืชสวนเสียหาย หัวมันสำปะหลังในดินเน่าเสีย เพราะความชื้นในดินมากเกินไป แต่เรื่องเหล่านี้ก็เป็นเรื่องที่เกษตรกรเขารับได้ครับเพราะว่า เกษตรกรเขารู้ว่า พวกเขา คือเกษตรน้ำฝน เขาจะมีเพื่อนเกษตรกรในประเทศไทยของเราอีกมากกว่า เก้าล้านราย ซึ่งใน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในนั้นนะครับก็ยังประกอบเกษตรกรรมแบบน้ำฝน ยังต้องพึ่งพาน้ำฝนจากธรรมชาติ แต่มีเรื่องหนึ่งครับที่เกษตรกรเขาต้องทวงถาม ก็คือเรื่อง ของนโยบายของรัฐ ที่ประกาศใช้แล้วไปกระทบต่อต้นทุนการผลิตของเกษตรกร ต้นทุนการผลิตของเกษตรกรเพิ่มขึ้นจากนโยบายของรัฐผมจะยกอย่างให้เห็นภาพชัดเจนครับ อย่างเช่นในปีที่ผ่านมามีการยกเลิกสารกำจัดวัชพืชชนิดหนึ่ง ที่ชื่อสามัญ เรียกว่าพาราควอต เป็นยาฆ่าหญ้าเป็นสารกำจัดวัชพืชที่ ราคาต่ำ ที่สุดในท้องตลาด ทำให้เกษตรกร บางส่วน นะครับในพืชบางชนิด มีความจำเป็นต้องไปใช้สารเคมีชนิดอื่น ทดแทนแต่สารเคมีที่มีเหล่านั้นจะสูงกว่าราคาต้นทุนสูงกว่าประมาณสามเท่าตัว จะส่งผลกระทบให้กับต้นทุนเกษตรกรสูงขึ้นอย่างแน่นอนในประเด็นนี้ จะเป็นไปได้หรือไม่ครับทางกระทรวงพาณิชย์จะกำหนดราคาประกัน ในพืชชนิดนั้นๆให้สูงขึ้นเพื่อชดเชย กับมาตรการของรัฐที่ได้ประกาศออกไป ผมจะขอกล่าวอ้างถึงนโยบาย ที่ผมชื่นชม บางเรื่องนะครับ ในเรื่องของ การช่วยเหลือเกษตรกร ผู้ปลูกอ้อยซึ่งอยู่ในความดูแลของกระทรวงอุตสาหกรรม เรื่องนี้ผมต้องขอขอบคุณและขอชื่นชมท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมท่านสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ ในแนวคิด ในการทำงาน ที่ท่านได้ตัดสินใจช่วยเหลือเกษตรกรที่ตัดอ้อยสดเข้าโรงงาน โดยเพิ่มค่าแรงให้ หนึ่งร้อยยี่สิบบาทต่อตัน เพื่อชดเชยค่าแรงงาน ทำให้เกษตรกรไม่ต้องไปจุดไฟเผาอ้อยตัวเอง แล้วตัดเข้าโรงงาน เพราะว่าค่าแรงจะต่ำกว่า นะครับ เป็นแนวคิดเป็นการทำงานที่ได้ผลลัพธ์เป็นอย่างดีเป็นการช่วยกันบูรณาการในเรื่องปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็กหรือ พี เอ็ม สองจุดห้า ซึ่ง ผลการทำงานครับในปีที่ผ่านมา ตัวเลขตัดอ้อยสดเข้าโรงงานเพิ่มขึ้น ตัวเลขอ้อยไฟไหม้เข้าโรงงานลดลงอย่างชัดเจน แทนที่จะ ไปไล่จับพวกเขาครับ ไปช่วยเหลือเยียวยาพวกเขา สุดท้ายก็ เกิดการบริหารการแก้ปัญหาอย่างยั่งยืนนะครับในประเด็นนี้ผมจะขออนุญาตสอบถามท่าน รัฐมนตรีผ่านท่านประธานด้วยความเคารพนะครับว่า ในกรณีที่พืชบางชนิดเกษตรกรมีผลกระทบต้นทุนสูงขึ้น จากมาตรการที่รัฐบาลได้ประกาศใช้ไป ทำให้เขามีต้นทุนสูงขึ้น ทางกระทรวงพาณิชย์มีมาตรการมีแนวทางที่จะเข้าไปช่วยเหลือชดเชย เพื่อทดแทน ให้เกษตรกรเหล่านี้ให้กับพืชชนิดนั้นๆ เพื่อชดเชยมาตรการที่รัฐบาลได้ประกาศออกไปหรือไม่อย่างไรครับเป็นคำถามที่สองครับกราบขอบพระคุณครับ
เชิญท่านรัฐมนตรีตอบครับ
กับเรียนท่านประธานที่เคารพ กับผมนายสินิตเลิศไกรรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ ขอตอบคำถามของท่านแทนคุณเออไม่ใช่ของ ท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติ ต้นทุนที่ใช้ในการคำนวณราคาประกันของโครงการประกันรายได้เกษตรกรในแต่ละปีนั้น เป็นข้อมูลจากสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตร กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ที่ได้พิจารณาถึงปัจจัย การผลิตต่างๆของเกษตรกรอย่างครบถ้วนแล้ว และครอบคลุมแล้ว ดังนั้น การกำหนดราคาประกันรายได้ จึงกำหนดภายใต้ ต้นทุนการผลิตดังกล่าว แต่ว่านอกจากนี้ การดำเนินโครงการประกันรายได้แล้ว รัฐบาลยังมีการดำเนิน การเพื่อช่วยเหลือเกษตรกร ด้านปัจจัยการผลิต ต่างๆดังต่อไปนี้ หนึ่งการแก้ไขปัญหา กรณีปุ๋ย การกรมการค้าภายใน ดำเนินโครงการ พาณิชย์ลดราคาปุ๋ยช่วยเกษตรกรดังนี้ จำหน่ายแม่ปุ๋ยเคมี หรือปุ๋ยเคมีสูตรสำเร็จในราคาถูกกว่าท้องตลาด ให้กับกลุ่มเกษตรกร วิสาหกิจชุมชน หรือสหกรณ์ โดยส่วนลด ราคาอยู่ที่กระสอบละ ยี่สิบถึงห้าสิบ บาท ปริมาณ สี่ล้าน ห้าแสน สี่หมื่น สามร้อยยี่สิบ กระสอบ ซึ่ง ผลของการดำเนินงานณวันที่สองธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รวมปริมาณการซื้อ สองล้าน แปดแสนเก้าหมื่น กระสอบ ซึ่งสามารถช่วยลดต้นทุนให้กับเกษตรกรได้ประมาณ หกสิบ ล้านบาท การแก้ไขปัญหากรณี ยาป้องกันกำจัดศัตรูพืช หรือโรคพืช ได้ขอความร่วมมือกับผู้ประกอบการ จึงราคาจำหน่าย สินค้ายาป้องกัน หรือ กำจัดศัตรูพืชหรือโรคพืช เพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อนของเกษตรกร โดยเฉพาะประเภทสาร กำจัดวัชพืช ที่ได้รับความนิยมอย่างเช่นไกลโฟเซตกลูโฟ ซิเนตเป็นต้น ซึ่ง ทางกระทรวงพาณิชย์ โดยกรมการค้าภายในจะทำโครงการ ลดราคาเคมีเกษตรช่วยเกษตรกรโดยเฉพาะสารเคมีทางเลือกที่ได้รับความนิยม ซึ่งผู้ประกอบการให้ความร่วมมือ จำหน่ายยาป้องกัน หรือกำจัดศัตรูพืชในราคาถูกกว่าท้องตลาดให้กับสถาบัน เกษตรกร อย่างเช่น สหกรณ์การเกษตรกลุ่มเกษตรกรวิสาหกิจชุมชน ศูนย์ จัดการเดิน จัดการดินและปุ๋ยชุมชน ศูนย์จัดการศัตรูพืช ชุมชน รัฐบาลได้ดำเนินโครงการสนับสนุน ค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพ ผลผลิต เกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปีการ ผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยได้เบิกจ่ายค่าบริหารจัดการให้กับเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกรผู้ปลูกข้าว อัตราไร่ละ หนึ่งพัน บาทไม่เกินครัวเรือนละ ยี่สิบ ไร่ หรือครัวเรือนละไม่เกิน สองหมื่น บาทเพื่อช่วยลดต้นทุนการผลิต ให้แก่เกษตรกรผู้ปลูกข้าว ช่วยให้เกษตรกรมีกำลังใจในการเพิ่ม ประสิทธิภาพ การผลิตข้าว ได้มากยิ่งขึ้นครับ ขอบคุณครับ
ก็ท่านถามครบสองครั้งแล้วนะครับ
ท่านท่านประธานครับผมขออนุญาตสอบถามครับ
ยังมี
ผม ได้ใช้สิทธิ์สอบถามสองครั้ง แต่ผมยังเหลือเวลาเล็กน้อยผมขออนุญาตฝากข้อสังเกตท่านรัฐมนตรีได้ไหมครับ
ได้นะครับสั้นๆแล้วกันเชิญครับ
ครับกราบขอบคุณท่านประธานครับ ท่านประธานครับผมสัมฤทธิ์ แทนทรัพย์ ชัยภูมิเขตสามพลังประชารัฐผมต้องขอกราบขอบคุณท่านรัฐมนตรีผ่านท่านประธานอีกครั้งนะครับในคำตอบ และก็ ในเรื่องของมาตรการที่จะช่วยเกษตรกรเพิ่มเติมนะครับ ก็ขอให้ ดำเนินการได้อย่างเต็มที่และก็ทั่วถึงกับเกษตรกรทั่วไปผมเชื่อว่าเกษตรกรจะมีความอบอุ่นและก็มีกำลังใจขึ้นครับผมขอฝาก ข้อสังเกตสักเรื่องนะครับ ในเรื่องของ ราคาพืชบางชนิดนะครับที่ ราคาในท้องตลาด สูงกว่าราคาประกันที่รัฐบาลกำหนด ผมยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดเจนนะครับอย่างเช่นราคาข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ในปีนี้ ราคาในท้องตลาดในตลาดโลกครับ ซื้อขายกันเกือบสิบสองบาท แต่ในราคาในขณะที่ราคาประกันของรัฐบาล ได้กำหนดไว้ที่แปดบาทห้าสิบสตางค์ ราคาที่โรงงานอาหารสัตว์รับซื้อในประเทศ อยู่ที่ประมาณกิโลกรัมละสิบบาท ผมอยากให้ทางกระทรวงพาณิชย์ได้ศึกษาเรื่องนี้ครับ เพราะว่า เกษตรกรมีความพอใจกับการที่ได้ขายข้าวโพดราคานี้เพราะว่าเป็นราคาที่สูงกว่าราคาประกันของรัฐบาล แต่ก็ต่ำกว่าราคาในตลาดโลกพอสมควร เป็นช่องว่างอาจจะทำให้เกษตรกรเสียโอกาสนะครับก็อยากฝากให้ไปศึกษาเรื่องนี้เพื่อหาแนวทางป้องกันแก้ไขเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับพี่น้องเกษตรกรครับขอกราบขอบพระคุณครับ
ขอบพระคุณครับ